อย่าเอาชีวิตตัวเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่น เพราะเราทุกคนต่างมีอุปสรรคในชีวิตต่างกัน จงภูมิใจกับสิ่งที่ตัวเองมีและเป็นอยู่ และทำวันนี้ให้ดีที่สุด หลวงพ่อพระราชพรหมยาน ฤาษีลิงดำวัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี เล่าถึงอานุภาพของเหรียญมงกุฎเพชร ไว้เมื่อครั้งปลุกเสกเมื่อเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ว่าดังนี้ พอเต็มแล้ว ฉันก็ขึ้นไปกราบพระ พระใหญ่คือองค์ประถม ท่านเป็นประธานอยู่ถามว่าของทั้งหมด ทั้งพระบูชาและมงกุฎเพชรนี้ มีประโยชน์อย่างไรครับ มีอะไรบ้าง ท่านก็บอกเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน ด้วยอำนาจพุทธานุภาพ ธัมมานุภาพ สังฆานุภาพ เทวานุภาพ พรหมานุภาพ ทั้งหมดต้องมีความไม่ประมาท อาราธนาไว้เสมอ อันดับแรกที่ฉันจะบอกเธอนะ คือกันโรคระบาดทุกอย่าง ขึ้นชื่อว่าโรคระบาดทุกอย่างนี่กันหมด พอท่านบอกแบบนี้ เจ้าของโรคระบาดก็ปรากฏตัวเป็นกลุ่มใหญ่ โรคระบาดขั้นถึงตายอย่างอหิวานี่ชุดแดง คนนะ โรคระบาดสัตว์นี่ชุดสีเขียว บอก ผมครับ เป็นเจ้าหน้าที่โรคระบาดทั้งสองฝ่าย มาแล้วก็ถามว่า ถ้าเขามีของนี้บูชาอยู่ หรือจะติดตัวอยู่ก็ตาม พระบูชาก็ตาม จะมีผลไหม เขาก็บอกว่า อย่าลืมนึกถึงพระพุทธเจ้านะ ผมเคารพพระพุทธเจ้า ถ้ามีผมจะจัดหลีก ก็เลยถามท่านบอกว่า โรคระบาดอันดับแรกที่พระองค์จะทรงสงเคราะห์ คือโรคอะไรครับ ท่านบอกว่า โรคเอดส์ ถ้าเชื้อมันมาจะเป็นอย่างไร ท่านบอกว่าถ้าเชื้อเข้ามามันจะด้าน พอดีท้าวเวสสุวรรณท่านอธิบายต่อว่า คำว่าด้านคือตาย เชื้อมันตาย แต่ว่าทั้งนี้ต้องอาราธนาเช้า อาราธนาเย็น ก็บูชาเช้า บูชาเย็น ต้องบอกไว้เรื่อยๆ โรคระบาดทั้งหมด ประการที่สองท่านบอกว่า ถ้าต้องการความปลอดภัย ท่านท้าวเวสสุวรรณอธิบายว่า อำนาจพุทธานุภาพ พุทโธอัปปมาโน คุณของพระพุทธเจ้า หาประมาณมิได้ ธัมโม อัปปมาโน คุณของพระธรรม หาประมาณมิได้ สังโฆ อัปปมาโน คุณพระสงฆ์หาประมาณมิได้ ถ้าหากว่าไม่ต้องการให้ของหาย ก็ให้อธิษฐานบอกว่า ขอผู้ร้ายจงอย่าเห็นบ้าน จงอย่าเห็นประตู หรือศัตรูอย่าเห็นตัว เฉพาะศัตรู หมายความว่าเขายังไม่คิดจะทำร้าย เขาอาจจะเห็น ถ้าคิดจะทำร้าย เขาจะไม่เห็น ถ้าคนนั้นยังเป็นขโมย ยังไม่ลักบ้านเรา อาจจะเห็น ถ้าจะลักบ้านเรา อาจจะไม่เห็น ให้อธิษฐานตามนั้นนะ และไปเรื่องราบสักการะอะไรต่างๆธรรมดา บทความนี้ได้คัดมาจากหนังสือ สมบัติพ่อให้ หน้า หนึ่งร้อยสิบหก เล่มเก่า ของหลวงพ่อพระราชพรหมยาน วัดท่าซุง จังหวัดอุทัยธานี ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เปิดรับการแจ้งเตือนจากทางช่อง อย่าลืมกดกระดิ่งเปิดรับการแจ้งเตือนกันนะคะ สุดท้ายนี้ขอฝากเพจดูดวง เครื่องรางของขลัง สีผึ้งเสน่ห์เมตตามหานิยม น้ำมันสาลิกา แป้งเสกนะกันกรูด้านเสน่ห์เมตตา ซึ่งได้ผ่านการปลุกเสกจากอาจารย์พัชรินทร์ตามตำราพิธีโบราณ และการทำพิธีกรรมจุดยันเทียน เรียกจิตเรียกนามเฉพาะบุคคล เพื่อเสริมดวงชะตา การงาน การเงิน ความรัก โชคลาภ ตลอดจนการลงณหน้าทอง ลงยันโภคทรัพย์บนฝ่ามือ ท่านผู้ฟังสามารถกดติดตาม รับชมเพจได้ที่ข้างใต้ในคลิปวิดีโอนี้ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ